มาครับพี่น้องมากินอ่อมเนื้อแซ่บๆกับจ่าบอลนะพี่น้องอ่อมมาเต็มหม้อเลยครับพี่น้องมื้อนี้ อู้มึงเนี่ยเบิ่งแตะนำกับคุณๆแล้วครับ อืม อู้ โอ้เฮียเฮียเฮียหล่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย อื้อหือ เต็มหม้อใหญ่ๆมาแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนกับผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วครับผมมื้อนี้ได้แนวแซ่บๆมาฝากมาตอนพี่น้องเด้อครับเด้อเป็นอ่อมเนื้อ พี่น้องเบิ่งรสอู้ยแบบ แซ่บๆเลยครับพี่น้องเฮ้ย จัดแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเอ้ย <laughs> อุ้ยมันเนี่ยมีแต่มีม้ามมีเนื้อขาลายทะเลพี่น้องอ่อมใส่กัน อืม อืม อืมอ่อมใหม่ๆอ่อมแซ่บๆรสชาติบ่ต้องพูดถึงพี่น้อง มันสุดยอดอยู่แล้วจ่าบอล <laughs> อืมพี่น้อง อืม อืม นี่พี่น้อง โอ้มึงเบิ่งควนหุยๆเลย เฮ็ดใหม่ๆโอ้โหมึงเนี่ย มันเป็นหยังดอกยามลวกปากเจ้าของ อืม กินฮ้อนๆพี่น้องมันยังแซ่บแต่ก็ระวังแหน่มันลวกปากมันหยังดอก ย่านได้คายออกทางเก่าเลย <laughs> นี่พี่น้อง อืม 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 นี่ล่ะเพิ่นว่าซดน้ำ มีแฮงยาวเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อืม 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 อืมสุดยอด อ่อมใส่ผัก โอ้มื้อนี้ได้เครื่องในเต็มๆเลยพี่น้องบ่ว่าสิเป็นไส้ครับผม เป็นไส้เป็นสามสิบกีบคันแท่หน้าพี่น้องม้ามมาใส่กัน อืม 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 นี่แหละมันของแท้ แซ่บๆเลยคืออยากมาโดนเลยเด้อพี่น้อง มันตาได้มาเฮ็ดมื้อนี้แหละครับผมนี่พี่น้อง ทีเด็ดของเฮาม้าม อืม โอ้ย มาแบบถ้วยถาดใหญ่ๆจังซี่ล่ะ อืมสู่พี่น้องเบิ่ง อืม นี่ อืม ครับสามสิบกีบกันแท้หน้า ยั่วๆแล้วครับพี่น้อง อืม หนักเป่าไปหน่อย อืม อืม คันอยากให้มันแซ่บนะพี่น้องเนาะขี้เพี้ยอ่อนๆขี้เพี้ยอ่อนเอามาพี่น้องเอาใส่น้ำหอม อืม แต่ใส่บ่หลายดอก สิ่งสำคัญขาดบ่ได้ของการออมข้าวคั่วเลยพี่น้องอืม จ่าบอลนี่มักขนาดข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วเมนูใดมันก็แซ่บเมนูนั้นมันหอมนะ อืม อืม ปาดตัวได้สดน้ำเนี่ยโอ้ ย่างคักอีหลีแต่เครื่องมันถึงนะพี่น้อง บอกเลยว่า สดเข้าคำใดก็โอ้มีแฮงยามนั้นพี่น้อง แซ่บๆเลยล่ะ อืม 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 คำเขาใหญ่เน็บบัดนี้ <laughs> นี่ อืม <coughs> หมองมันแซ่บ หมองมันได้ซดน้ำนะครับพี่น้อง <laughs> ซดน้ำบ่ได้โอ้อย่างคัก โอ้ย บ้า เหงื่อย่อยเหงื่อยังเต็มหน้าเลยครับพี่น้องแซ่บแฮงอืม ได้ซดน้ำนอนมีแฮงยาวพี่น้อง อืม อ่อมเนื้อมื้อนี้อ่อมเครื่องในอ่อมเนื้อใส่กันโอ้อย่างคักหอมผักอีตู่ผักชีลาวบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวนำกันแซ่บๆเท่านั้นแล้ว เอา ครับผมพี่น้องคลิปนี้จ่าบอลก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับพี่น้องอ่าคลิปหน้าจ่าบอลสิพาพี่น้องไปอยู่ไปกินทางใดจ่าบอลก็สิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนสิลาพาจากก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำๆรวยๆสู่คู่สู่คนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม